สวัสดีค่ะ เด็กๆ ในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่องที่สี่ บ้านน่าอยู่ การดูแลรักษาความสะอาด แต่ก่อนที่เราจะไปเรียน เราจะไปดูนิทานสนุกๆกันก่อน เรื่องผู้พิทักษ์ความสะอาดไปดูกันเลยค่ะ
โอ้โห
โอ้โห มลพิษทางสายตา
ห้องสกปรกเลอะเทอะจัง เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อย่างเงี้ยทำให้เด็กๆหกล้มได้นะ
ไม่เป็นไร เรามาเป็นผู้พิทักษ์ความสะอาดกัน
ยอดไปเลยครูแจง
นี่คืออุปกรณ์คู่กายผู้พิทักษ์ ไม้ขนไก่มีไว้ปัด ปัด ปัด ปัด
ปัดปัดปัดกันสักหน่อย ปัดปัดห้องให้สวยงาม ปัดปัดปัดนะมาทำตาม มามามาช่วยกันปัด
อุปกรณ์ชิ้นต่อไปสำหรับผู้พิทักษ์ความสะอาดก็คือ ไม้กวาด มีไว้ กวาด กวาด กวาด
กวาดกวาดกวาดให้สะอาด กวาดกวาดกวาดพื้นทุกวัน กวาดกวาดกวาดเพราะเราขยัน มามามาช่วยกันกวาด
ผ้าขนหนูมีไว้เช็ด เช็ด เช็ด เช็ด
เช็ดเช็ดเช็ดช่วยกันหน่อย เช็ดเช็ดหน่อย เช็ดแล้วรู้ดี เช็ดเช็ดเช็ดทำทันที มามามาช่วยกันเช็ดหน่อย
สุดท้ายแล้วผู้พิทักษ์ความสะอาดอดทนเลยนะเหนื่อยกันหรือยัง
ถูถูถูให้บ่อยๆ ถูถูหน่อยน่าจะช่วยกัน ถูถูแล้วจิตใจเบิกบาน มามามาช่วยกันถูหน่อย
เรามาเป็นผู้พิทักษ์ความสะอาดกันดีกว่า ปัด กวาด เช็ด ถู เย้
การทำความสะอาดเป็นเรื่องง่ายๆที่สามารถฝึกได้ตั้งแต่เด็กๆ เมื่อเราทำเลอะเทอะแล้ว เราก็ต้องเก็บกวาดให้สะอาด เราสามารถใช้เกมต่างๆมาเล่นทำความสะอาดกัน เช่น จับเวลา แข่งขันกัน หรือแบ่งงานเป็นส่วนๆ ก็จะทำให้การทำความสะอาดเป็นเรื่องสนุกสนาน ฝึกนิสัยรักสะอาด และการมีส่วนร่วม แล้วใครล่ะ จะไม่ชอบห้องเรียนที่สะอาด บ้านสะอาด เตียงนอนสะอาด สนามสะอาด แล้วชีวิตจิตใจก็จะสะอาดไปด้วยนะ ความสะอาดใครๆก็ทำได้ ง่ายนิดเดียว
วิธีทำความสะอาด อย่างแรก ปัด อุปกรณ์ที่ใช้ในการปัด ไม้ขนไก่ มีไว้ปัดฝุ่นละอองบนสิ่งของ เช่น บนโต๊ะ หลังตู้ เป็นต้นค่ะ กวาด อุปกรณ์ที่ใช้ในการกวาด ไม้กวาดดอกหญ้า ใช้สำหรับกวาดฝุ่นผงหรือเศษขยะบนพื้นที่แห้งเรียบ เช็ด อุปกรณ์ที่ใช้ในการเช็ด ผ้าขนหนู มีไว้เช็ดสิ่งสกปรก เช่น กระจก โต๊ะ ตู้ หรือสิ่งของต่างๆก็ได้ค่ะ ถู อุปกรณ์ที่ใช้ในการถู ไม้ถูพื้น มีไว้เช็ดถูทำความสะอาดคราบสิ่งสกปรกและฝุ่นละอองต่างๆบนพื้น เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากได้รับชมนิทานสนุกๆไปแล้ว แถมยังได้รู้จักวิธีทำความสะอาดบ้านอีกด้วย เด็กๆคนไหนเคยใช้อุปกรณ์ทำความสะอาดบ้าน หรือเคยช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำความสะอาดบ้านบ้างคะ อย่าลืมถ่ายรูปหรืออาจเป็นคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูดูบ้างนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ